เรามาเริ่มทำหมูแดงกันเลยจ้า ใส่น้ำเปล่าลงไปตามด้วยสีผสมอาหารนะคะ เหลืออยู่แค่นี้เลยใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็มีผงบดเครื่องเทศนะคะ เป็นของของจีนค่ะ ซื้อได้ตามเทสโก้ แล้วก็มีอบเชยบดนะคะ ใครจะใส่เยอะกว่าหนึ่ง หนึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ แล้วก็มีเม็ดผักชีบดนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย สามเกลอจ้า คนๆให้เข้ากัน ต่อไปก็มีน้ำผึ้งกับน้ำตาลปี๊บนะคะ ละลายในไมโครเวฟนะคะ เทลงไปผสม คนให้เข้ากันจ้า ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ซอสฝาเขียวจ้า ผงนัวจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย รสดีจ้า ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามใจชอบ แล้วก็มีน้ำมันงานะคะ คนๆให้เข้ากัน เตรียมเนื้อหมูนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราก็มาเทส่วนผสมลงไปจ้า นี่ สีสันน่าทาน แล้วก็คนให้เข้าเนื้อสักพักนะคะ แล้วค่อยเอาใส่ตู้เย็นนะคะ อืม คนๆให้เข้ากัน หรือใครจะใส่ถุงมือแล้วนวดเลยก็ได้นะคะ ต่อไปก็มาแรปแล้วก็แช่ในตู้เย็นสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วนำออกมาอบได้เลยจ้า สีสันอาจจะดำไปหน่อยนะคะ แต่อร่อยแน่นอนจ้า นี่ น้ำซอสสูตรนี้อร่อยมาก แต่ยังไม่ได้ทำคลิปนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะทำคลิปให้จ้า เสร็จแล้วก็นำไปราดกับหมูที่หั่นไว้แล้วนะคะ นี่ น่ากินมาก ลืมไข่ต้มนะคะ เสียดายมากเลย กินจนหมดแล้วคิดได้ว่าลืมไข่ต้ม ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ